สวัสดีครับวันนี้มาพอครับ ผมนะครับ วันนี้สีผ้ามาแลนบาวครับ วันนี้มาครับซางวิลลี่ครับ ซางวิลลี่เป็นตากล้องวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้บ่ได้เอามานะครับวันนี้ ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ ตัว ลองเบิ่งมื้อนั้นนะครับนี่
แน่นไป
เดี๋ยวสิ จริงครับ ธนูลงครับ พอดีมันนั่น
อืม
ที่ผมว่ามันหนักหัว
เดี๋ยวเสียบ
เสียบอยู่ในคู
นี่ครับ
อืม
ว่าไงเห็นว่าเบิ่งเขานะครับ
เมื่อเบิ่งปลามันบ่ถือเห็นของพุทธมันลงไปที่ว่า
<laughs>
ไปที่มันลงเขามันพุทธเขาเอามาเบิ่งว่าหน้าภาษามัน
นะครับยับหัวลงนะครับ มันหนักหัว
อืมไม่ที่ล่ะ
เห็นลมคือสิบ่มีฝนดอก รุ่นนี้รุ่นกันฝน
บ่เออ แม่ที่ต้นเกี้ยงไข่
หาลมอย่างดี
อืมได้เสียนี่ ที่ดอก เอาจะเปิดนี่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 
ไต่คอเลย
ฮะ พี่บอก
เออ
เนาะจัดไป
กูว่านี่บ้าน อยู่ตรง
ตอนมันตกแถวป่ามัน
คุณนะครับแถวเทียงผูกเทียงมันตกตกแทน
ปุ๊บ เอา
ตกป่ามัน
คุณบ่
แล้วมันตกแถวป่ามัน
ลมมันลมไปลมมาแล้วไป
ลมหนาวมาแล้วลมหนาว
น้ำมาแล้วแต่ว่าพายุสองลูก
ครับ
เข้ามาทางเวียดนาม เที่ยมันสมหลายเขาจะเปลี่ยนใหม่ที่
กันเวียดนามกันทำลมหนาวแล้วสัน
อืม
เป็น
เวียดนามทางไหนอีก เลยอุบลไปทาง
นะครับ สองเมตรนะครับ ขนาดสองเมตร จุฬา
เออไปแจ้งตัวผมไม่ได้ มันมันเสาไฟฟ้า
ครับมาเบิ่งกันนะครับ
โอ้ฟูงบ่ผ่านเลย อ่อนนั่น
นั่นแหละเนี่ยมันขางมีบ่
บ่ครับ
อ่า
บ่ใส่เลย
ไม่ใส่มันขางมันกลน
มันมันขึ้นเที่ยงอยู่
อ่า
ก็เลยก็บ่อยากใส่ปานใด <laughs> คันใส่มันก็สิจิวดีอยู่
ตัด ต้นตัดเท่านี้เราก็บอกมันใส่ขา เป็นเอามาเอาเอาเอาตัวนี้เอาแต่
เข้าพอดีมันบ่
สองเมตร
เอาเอายับก็ได้
ฮะ
เข้ามันอยากนั่งอยู่
มันอยากนั่งบ่
คิดว่า นะครับ ผิดเข้าไหมนะครับวันนั้นอยากเข้านั่งใน
นั่งนั่งให้ดี
เอาแต่เอาเท่
เมื่อกี้อยู่นี่เนาะ
อืม ขึ้นอีก
ดีเลย
น้อยหนึ่ง
ดีเลยบ่ฮะ
จะบ่ซ้ำมื้อนั้นบ่
นี่บ่
ก็ขึ้นน้อยนึงประมาณน้อยนึงอืม
เนาะ มันนั่งแล้วมัน
เห็นสั้น
อืม
โอ้ย ถึงแห่
นั่ง นั่งเลยบ่
มันสั่นหัว เดี๋ยวนะ ประมาณ
นี่
ทำไมเนาะ
อืม
สั่นกันมันสิหมุนลงมาตัว
โอเคครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ
ใส่กับบูทก่อน
<laughs>
ประธานได้ลุยขี้ตม
สีลมๆสีหนาวๆนะครับวันนี้ก็ ลองนะครับอดใจว่าได้
อืม ของ
เป็นยังไงกะมารับส้มเบิ่งนะครับ
เอง
ตอนนี้สร้างปาล์มกำลัง ไล่เสียงนะครับ
แจ้งแล้วเนาะ
ครับก็ขึ้นไปแล้วนะครับบ่าว
มันก็จืดขาเดียวล่ะ ไปขาล่มเนาะ
ลมมันไปเลย แมนครับ
เป็นล่ม
ครับลม นี่ครับบ่าว
ไม่ล่มไปแต่ไม่เสียงไป
แมน นะครับ ก็ไปเบิ่งสั่งปาล์มนะครับนี่ก็แล่นน้ำทางเลยนะครับนี่ เขานะครับกำลัง เสียนไปเบิ่งนะครับ เสียงปลา เป็นตะคืออยู่บ่
ร้อยลม
นะครับ นี่ครับ
ติดลมแล้วครับ
นะครับ
สุดยอด
นับบาว
ลมกับบ่แห้งมันไดครับ
ลมกับว่าแห้งนะครับ ลอยลมนะครับบาว นี่นะครับ
เขาท่าอยู่เด้
แม่นเนี่ย
แต่ว่าบ้ามันเด็กไปขังนึงมันก็ละเอียดแห้ง เมืองความสั้นครับ
สั้นแห้งครับสั้น คือวาวดองนั่นข่อยเลย เนาะ นี่นะครับ
ขามันขามันยาวสิบเซน ฟังกันนี้วะ
ไล่เสือขึ้นนะครับ
ไล่ที่ละอันนั้นอันนั้นไล่กับบดี เฮ็ดให้เบากงอันนั้นสู้ลมบ่ได้
คัน นี่ครับ เบิ่งเด้อว่ามันจะ ไปประมาณส่ำใด
<laughs>
คือว่าไปทางหุ่นหน่วยไกล
ไหน พันไปนี่บ่
<laughs> เออ ประมาณใด
แถวนี้ มันไกลแล้วนี่คันมันปลูกอยู่นี่ หัวต้นยูคามันที่ไร่สุดเนาะ
แม่นอยู่แต่ว่าทางผีที่บัน
ฮะ
ทางผี
พุ่นแล้วต้นไม้ที่พุ่นต้นไม้ ช่วยเคียงเลย ก็ดึงอยู่เลยแต่ว่าถนนยังไม่จังบ่ดัง
ดึงเป็นระบาดบ่ ครับ ขึ้นดีครับผ่าน แต่ว่า ลมบน จักสิว่าจั่งใดนะครับลมมันบ่นิ่งนะครับ มันก็ดึงมือแต่ว่าธนู บ่ค่อยดังนะครับ
เอามาฟังเสียงกับเสียงมัน
ครับ ค่อยนี้ แต่ว่าบ่าวมันจะไปส่งใดคิดว่า
บ่าวนี่ไปทาง
ฮะ
มันมานี่เวลาลงที่เจอไปทางผิดนะ
ป่าเขา
แต่ว่าเมฆมันไหลไปหุ่นล่ะเย็น
เฮ้ย
มันก็มันไหลไปจังสีอยู่ ถ้าแม่น ขันตัวบักลองหุ่นมาแล้วมันสิไปจังสีนะลองหุ่น มันสิไปทางนี้อยู่สิเห็นบอกไปเลยมึงอยู่ในลานมันใช่บ่
เออ มันก็สิว่าซื้อพอดีเพราะมันไปอย่างเดียวเนาะ
เออ มันสิไปกลางนี่มันไปสีลมเด้ ตัวนั้นออกทางสีตัวนี้ออกทางสีนะ
อืม
เอ้าสุด เดี๋ยว ทดสอบ ส่วนเสือกมัน บ่ทันเก่งต้องดึงเข้ามาทีเลย
นะครับ อืม นะครับเสือก
ขนมสิคือๆอยู่เด้ล่ะยังมาแรงมา ปลดมัน
ดึงแห้งแห้งครับ <laughs> ดึงตึงๆมือครับเบา
เป็นยังไง ตึง พออยู่ร่มเนาะ
แมนครับแต่ว่ารอบเด็กบ่หูนะครับว่ามันสิยังไงมันก็น่าจะแห้งอยู่ครับ
แต่ว่าถือว่าดีอยู่ร่ม
แมน
เพราะว่า
อาจสอดแจ้งครับมื้อนี้
มัน
จากกะประมาณสามร้อยเมตรครับ
ครับตอนนี้ก็ไล่สุดแล้วนะครับ
แม่น
สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้พวกเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
มีสิทธิ์สอดแจ้งนะครับ เพราะว่ามันก็อยากดึงตึงมืออยู่นะครับเรา
ต้องมาลุ้นกันเบิ่งครับ ติดตามครับ พวกเราก็หาหม่องแล่นจนได้นะครับ เบิ่งรอบๆเขากับว่าได้เกี่ยวครับแถวนี้ แต่ว่าทางเส้นนี้ก็ถือว่า มันถือทางล่มนะครับ แล่นได้ครับ ระยะก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าเมตร
ผ่าน แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นำด้วยครับเด้อ เนี่ยกันว่า อย่างนับทางกะ แก่ทางออกดีละ
นี่ทางออกเนาะ แต่เพิ่นสิบ่เห็นฮอดเชือกเนาะ อ่าคือบ่เห็นฮอดเชือก
บ่รักดอกอยู่ทางใต้ ทางกันนะ แต่ดีๆเด้อเถื่อน้ำแรงมันลมมันแห้ง แบบแบบจะสองขอ สองตอน
โอ้มาตันเลยดูเลยนะ
หึ
มาตา โอ้
ให้มันดึงบ่
ฮะ
ให้มันดึงบ่
เออให้มันดึงโลด มันไปก็ไปเรื่อยลอยไปเรื่อยเลย ตกปลาสาบ่ไปเอาหัวมันเนาะ
ไปฟังมันว่าโอ้ย
ฮะ
ต้นนี้หน่อยค่อย ยิงขึ้นไปยังบ่เห็นอันนี้
โอ้ย ลมมันสิฮอดฮอด สองทุ่มบ่
หลังผู้สาวกี่บาทแต่ผมแต่ไม่ไผ
แม่ บ่ทนปลด นี่น้ำซ้ำนี่บ่ทนปลด แต่ยาอันนี้ว่า